ตุ๋ยทำอะไรมาตุ๋ยตุ๋ยถึงคนดูป่ะจำคนดูในช่องนะคนดูในช่องที่ถึงไม่ตุ๋ยนะมีเรื่องตอนเด็กๆอะไรเล่าเรื่องไหมตอนนั้นน่ะที่ถามบอกอยากเล่าให้ฟังอ่ะ
นี่ ตอนเด็กๆอ่ะก็ลำบากข้าวไม่มีกินไอตอนจะนอนอ่ะ
อ่า
เราก็วิตกจริต
<laughs> ไอ้ตุ๋ยจะหลับอยู่แล้ว
เวลาจะนอนพ่อแม่เขาก็ทะเลาะกันกินพ่อกินเหล้าแม่ก็หนี ยายเองอ่ะสมัยเป็นเด็กอ่ะพี่ๆเขาหนีเที่ยวมีไปดูลิเก สมัยก่อนก็มีลิเกแบบ กลางทุ่งอ่ะมีลิเกมีหมอลำแล้วก็ไปเที่ยวกันหมดพอเย็นพ่อเขากินเหล้าเขาด่าเขาไล่ฟันแม่
โอ้ยได้ฟันแม่แล้วแม่ทำยังไงอ่ะ
ยายก็ลบ แม่ขึ้นต้นไม้ยายก็ร้องเรียกว่าพ่ออย่าทำแม่พ่ออย่าทำแม่
<laughs> พ่อว่าไงพ่อก็ถีบ
พ่อ ไม่รู้จะไปแจ้งจับอะไรแม่สงสาร อยู่สักพัก พอหายเมาแม่ก็มาอยู่ด้วยแม่เขาก็มานอนกับยายพ่อก็นอนต่างหากสมัยก่อนไม่มีไฟฟ้าไม่มีแต่ตะเกียงอ่ะ
เออ
โอ้ลำบากมากเลย
แม่ตุ๋ยนอนในกระท่อมเหรอนอนในแบบกระท่อมที่มันเป็นแบบล้อมด้วยต้นยางเนี่ยเหรอ
เออ
อ๋อประมาณนั้นนะหัวน่ากลัวดิไม่กลัว
ลำบาก
ไม่กลัวผีอ่ะ
โอ้ยมาร้องไอ้เนี่ยต้นไม้มันสั่นนะ แล้วก็นกฮูกก็ร้องฮู้ ฮู้
โอ้โห
ดังคามก็โครมโครมกลัวมากเจอคนอ่ะก็ลากแม่ก็เขาเหมือนก็ขึ้นจะไปหาแม่ของยายเนี่ย
เพื่ออะไร
ขึ้นไปจะไปข่มขืนแม่ยายก็ถือไอ้กระต่ายสมัยก่อนอ่ะแล้วแม่เอามาสู้ยายก็ร้อง
<laughs>
ยายก็ไม่รู้ทำไงนะ ยายก็กลัวแทงคนที่จะมาปล้ำเขานะมันก็หนีไป
เดี๋ยวมันตุ๋ยร้องหืดหืดหืดนี่คืออะไรมันตุ๋ยร้องแบบกลัวหรือขอความช่วยเหลือหรืออะไร
แบบ ก็มันตกใจไม่รู้จะร้องไง
<laughs> ไม่รู้ร้องไงร้องหืดหืดหืดแล้วพ่อเคยแบบไอ้มีปฏิสัมพันธ์อะไรกับแม่ตุ๋ยแบบคุยอะไรอย่างงี้ไหม
ขู่มันด้วย อ๋อลาเขาดีเขาก็ลูกอย่างนั้นลูกอย่างนี้มาเรียนก็มาหุงข้าวให้กินเราก็
เขาเรียกแม่ตุ๋ยว่าอะไรพ่อแม่
อีหนูพ่อก็หากินให้ตอนเช้าอ่ะ
พ่อทำอะไร
รับจ้างตัดหญ้าตีสีปลูกมัน
ก็เยอะนะสมัยนั้นได้ตังค์เยอะไหมกี่บาทได้
2 บาท
วันละ12 บาท12 บาทสมัยนั้นนี่ถือว่าเยอะไหม
เยอะน้ำปลาขวดละ6 สลึงเอาถังละ60 บาทปลาคางเหลืองหอมกระเทียมพวกนี้กิโลละ6 สลึง
หกสลึงสลึงหนึ่งนี่กี่บาทนะ
เท่าโบราณไม่ได้มีค่าแล้ว
<laughs> ตอนเด็กๆนี่มีความฝันอะไรไหม
อยากเป็นครู
เพราะอะไร
มันสอนให้คนมีความคิดอ่านออกเขียนได้เรียนประมาณสักป.5 ป.6 ก็ได้เป็นครูมั้งครูก็ให้ยายไปเรียนหนังสือพ่ออ่ะหวง
พ่อไม่อยากให้ไปเรียนหนังสือ
โอ้งั้นยายก็ได้เป็นครูแล้วสิเรียนหนังสือก็สวยแต่งตัวก็เรียบร้อยนิสัยก็ดีครูรักมาขอพ่อถึงบ้านเลยนะ
อ๋
แต่พ่อเข้มของยายที่ไล่ฟันแม่นะ
อ
หวงมากไม่ให้ไปไหนอยู่ในบ้านนะหวงจริงๆนะ
อ้าวแล้วแม่ตุ๋ยพอโตแบบสักวัยสาวขึ้นมาแบบได้ไปเที่ยวไหม
โอ้ย <laughs> มาไม่เคยได้เที่ยวเลยอยู่17 18อ่ะมีหลานก็ไม่ได้ไปไหนเลยก็มาเลี้ยงหลานจนปัจจุบันเนี่ย
เออ ตุ๋ยก็เจอพวกแบบอะไรผีๆอย่างงี้ไหม
เจอ
ตุ๋ยเจอผีเหรอ
เจอ
เป็นยังไงอะ
ร้องเหมือนไอ้นกนักฮูมร้องวู้แล้วบางทีก็วิ่งผ่านน่ะมันเหมือนมีคนถมดินน่ะกลัวจนว่ายายว่าไงรู้ไหมพระอรหัง <laughs> พระอรหัง
<laughs> ว่าแล้วหลังตัวสั่นแล้วมันตุ๋ยแก้ปัญหาไงตุ๋ยวิ่งหนีอะ
ไม่วิ่งหนีก็นั่งสวดมนต์ดิ
นั่งสวดมนต์ <laughs> นั่งสวดมนต์ในป่านะ
ตัวพระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
ตอนนี้ยายผมจะนอนแล้วนะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
<laughs>
พอเราตั้งนะโมเรามีสติไงเราก็ว่าอย่ามาหลอกมาหลอนฉันเลยฉันมาทำมาหากินฉันคนบริสุทธิ์ไม่กลัวไม่กลัวแต่ในใจเลยกลัว
เออ <laughs> เออเออ
แล้วมีหมา3ตัวนะ
อะไรหมาทั้งตัวในป่านะ
เอาไปจากบ้านน่ะ ชื่อนินทานิยากร
อ่า โอ้โหชื่อ
ชื่อเพชรลาแม่ผ่านไปโอ้ยังรักแม่มันอีเนี่ย
โอ้โห แล้วมันมาช่วยไหมตัวตอนผีหลอกไหม
มันนั่งเฝ้าสิ
<laughs> นั่งเฝ้าแถวแรงนั้นน่ะ
พ่อมันมาหอนเนี่ย
สวดมนต์เสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วไปไหน
ตัดยางจนเสร็จก็กลับบ้าน
แล้วมาตุ๋ยไม่หนีไปไหนอ่ะ
ทีนี้ทำไมก็ตัดยางจนเสร็จอ่ะ เรามีสมาธินะเราก็สู้กับมันไงอย่าไปกลัวกับมันสมัยก่อนน่ะจะได้เงินมาแต่ละบาทละบาทนะต้องข้ามคลองไปถอนกล้าสมัยก่อนมี150ซื้อข้าวมั่งปลามั่งก็ได้เยอะแยะนะสมัยก่อนน่ะอยู่ง่ายแต่ว่าไม่เจริญ
<laughs> อืม อืม
สมัยนี้เจริญแต่ว่าอยู่ยากวันนี้ก็เป็นตัวตัวเองก็มีลูกมีหลานก็สบายใจ
ดูยาก อืม
มีหลานน่ารัก
เอ้ย
<laughs>
นี่สบายขึ้นไหม
สบายอยู่กับหลานอยู่กับแม่อยู่กับหลาน
เออ จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บคนดูจุ๊บคนดู
ไม่ได้
ปุ๊บ
<laughs>
<laughs>